เราเคยทำแล้วเกิดกับลูกค้าของเรานี่แหละที่แบบทะเลาะกันกับลูกค้านะคะแล้วก็มีการไม่เข้าใจกันมานานอย่างนี้ค่ะก็สามารถที่จะใช้กฎนี้สามารถใช้วิธีนี้ในการที่เรานะในการที่เราจะ ดึงดูดคนกลับมาได้กับทุกคนค่ะนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะการมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะเคล็ดลับเอาดึงคนรักเก่ากลับมาหรือว่าดึงคนที่เรารักกลับมาหรือว่าทำให้คนที่เขาเกลียดเราเขาหันมารักเราหรือว่าเป็นดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานั่นแหละพี่ญาญ่ามีเทคนิคไม่ใช่มนต์คาถาไม่ใช่เวทมนต์อะไรนะคะเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่คนใช้กันทั่วโลกนะคะทุกคนค่ะนะคะแล้วพี่ญาญ่าก็ไปอ่านพี่ญาญ่าไปอ่านเจอแล้วอยากจะเอามาแบ่งปันให้เป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเราทำแล้วมันได้จริงนะคะก็คือ ถ้าคนที่เราต้องการที่จะดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเขาเป็นคนที่ใช่ของเรา ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ของเรานะคะเขาจะกลับคืนแต่ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ คือศีลไม่เสมอกันกับเราเขาก็จะจากไปแต่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆคลื่นดีๆที่เราส่งไปมันจะไปดึงดูดคนดีเข้ามาแทนอันนี้พี่ญาญ่าขอออกบอกไว้นะตรงนี้ว่าบางครั้งการที่เราจะดึงดูดคนที่เรารักกลับมาได้มันอาจจะไม่ใช่คนรักเก่าของเราจะมาอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่าค่ะพี่น้องแมวเราอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่านะไม่ใช่บางครั้งถ้าคนที่รักเราหรือว่าสามีเก่าหรือว่าแฟนเก่าเนี้ยเราอยากให้เขากลับมาหรือว่าเพื่อนเราคนที่เรารักนะคะหรือว่าคนที่ทำงานของเราเราอยากให้เขารักเราอยากให้เขากลับมาหาเราอย่างเงี้ยถ้าศีลเขาไม่เสมอกันกับเราคลื่น พลังงานไม่ตรงกันเขาก็จะจากเราไปด้วยดีแต่เราจะดึงดูดคนที่ใช่คนที่ดีเข้ามาแทนทุกคนค่ะอันนี้ต้องเข้าใจไว้นะมันไม่ใช่เวทมนต์คาถามันไม่ใช่ อะไรล่ะมันไม่ใช่วิชามารมันก็คือวิชามารนั่นแหละพี่น้องแต่มันสามารถที่จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาเราจริงๆนะเทคนิคเลยนะคะ ถ้าเราตอนนี้กำลังมีปัญหากับคนที่เรารักอยู่มีปัญหากับเพื่อนหรือว่ามีปัญหากับใครก็แล้วแต่ที่ทำงานนะคะทะเลาะกันหรือเรามีปัญหากับญาติพี่น้องหรือว่าพี่น้องทะเลาะกันพ่อแม่พี่น้องแมวพี่น้องทะเลาะกันเอื้อยทะเลาะน้องน้องทะเลาะเอื้อยหรือเพื่อนรักทะเลาะกันหรือว่าเราเลิกกันกับแฟนหรือแฟนเราไปมีคนใหม่เราอยากดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตของเราสามารถทำได้หมดค่ะแต่พี่ญาญ่าต้องบอกไว้ณที่นี้นะว่า ถ้าคนคนนั้นนะคะเขาศีลไม่เสมอกันกับเรานะคะเขาจะไปด้วยดีแต่เราจะได้ดึงดูดคนที่ดีกลับมาหาเราอาจจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าคนที่เราต้องการที่จะให้เขากลับมาหาเราเขาจะกลับมาเสมอไปมันอาจจะไม่เป็นดังที่เราคิดแต่สิ่งที่พี่ญาญ่าแนะนำไปนะคะอาจจะไปจูนขึ้นอาจจะเป็นพลังงานที่มันไปตรงกับคนที่ดีกว่าให้เขาเข้ามาหาเราส่วนคนที่เราปรารถนาให้เขากลับขึ้นมาเขาอาจจะไม่กลับมาถ้าศีลไม่เสมอกันกับเราอันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ญาญ่าตื่นเต้นนะคะ เพิ่งแบ่งปันครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> ซึ่งห่างหายไปนานวันนี้พี่ญาญ่าก็มาแบ่งปัน เพราะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรามาแบ่งปันพอดีนะ ทำได้พี่น้อง คือเราเอามาใช้เราไปอ่านหนังสือนะคะ เราไปอ่านหนังสือ The Secret นะของลอน่าเบิร์นแล้วก็ เราไปทำแล้วมันได้จริงๆ ก็เลยเอามาแบ่งปันกับทุกคนค่ะนะคะ หนังสือมันอยู่ในหนังสือ The Magic หรือ The Power หรือ The Hero จำไม่ได้อ่านหลายเล่มนะคะ อ่านหลายเล่ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวย <laughs> เอาไปใช้แล้วมันได้ผลจริง ก็เลยเอามาแนะนำอยากจะแบ่งปันกับพี่น้อง ถ้าเราทำอะไรได้แล้วเราก็อยากจะแบ่งปัน คือมันตื่นเต้น มันตื่นเต้น มันได้ค่ะ มันตื่นเต้นนะคะ ก็คือ นะคะพี่ญาญ่าใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธีนี้ ถ้าเราปรารถนาที่จะดึงดูดคนรักเก่าของเรา เอาสามีเก่า เมียเก่า คนรักเก่า เอาญาติพี่น้องที่ทะเลาะกันอยากให้คืนดีกัน หรือ เพื่อนที่ทะเลาะกันอยากให้คืนดีกันกับเรา หรือใครก็แล้วแต่นะ หรือคนที่ยืมเงินเราไป เราอยากให้เขาเอาเงินมาคืน อย่างนี้นะคะ อันนี้สามารถใช้ได้หมดเลย ใช้ได้หมดกับทุกสิ่งที่เราปรารถนาให้กลับมาหาเรา แต่ขอเตือนไว้พี่น้อง พี่ญาญ่าขอเตือนไว้นะคะ ถ้าคลื่นไม่เสมอกัน ถ้าบุญไม่เสมอศีลไม่เสมอ เขาอาจจะไม่กลับมา แต่ คลื่นที่เราส่งออกไปดีๆเนี่ยมันจะไปจูนกับคนดี ที่ศีลเสมอกันกับเรามาหาเรา เราอาจจะได้เจอคนรักที่ดีกว่าเดิม เราอาจจะได้เจอเมียที่ดีกว่าเดิม อาจจะได้เจอสามีที่ดีกว่าเดิม อาจจะได้เจอคนรักที่ดีกว่าเดิม อาจจะได้เจอแฟนที่ดีกว่าเดิม หรือคนที่ยืมเงินเราไปเอาเงินมาคืนนะ หรือเขาไม่เอามาคืนเรา แต่เราได้รับเงินโชคฟุกโชคลาภกลับมาหาเราแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันมีเทคนิคค่ะทุกคนค่ะพี่ญาญ่านะคะ แนะนำได้นะคะ แล้วก็พี่ญาญ่าก็คือใช้มาแล้วมันได้ผล พี่ญาญ่าขอเล่าเรื่องของพี่ญาญ่านะคะ ก็คือพี่ญาญ่านะคะ มีปัญหากับลูกค้านะคะพี่ญาญ่า เฮ็ดร้านเล็บนะคะมีลูกค้าคนหนึ่งมาต่อขนตากับพี่ญาญ่ามีลูกค้าคนหนึ่งมาต่อขนตากับพี่ญาญ่านะต่อขนตาไปแล้วนะคะ คือเขาไปงานปาร์ตี้นะคะ3 วันกลับมาค่ะบอกว่าขนตาหลุดขนตาหลุดต้องการเอาเงินคืนนะคะ แต่เราดูแล้วมันเป็นการดึง <laughs> มันเป็นการถอนมันเป็นการเหมือนกับว่าคือ ทำเพื่อที่จะมาเอาเงินคืน คือเราเป็นช่างเราจะรู้ว่าขนตามันหลุดอ่ะ มันก็จะหลุดจริง มันจะไม่เป็นแบบนั้น คือเขาทำเหมือนกับคือเขาต้องการที่จะเอาเงินคืน คือแค่ไปเที่ยวปาร์ตี้แล้วหวังที่จะเอาเงินคืนกับเราแบบนี้นะ ประเทศอังกฤษนะคะ จะเป็นแบบนี้ถ้า คือเนี่ยจะ มาเหมือนกับว่ามา complain มาโน่นนี่นั่นนะ แล้วต้องเอาเงินคืนอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่พี่ญาญ่าเจอนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันคุยกัน คือ มันเยอะแยะไปหมดแล้วทีนี้นะคะ พี่ญาญ่าก็เลยได้ไปอ่านเจอหนังสือนะคะ อ่านเจอหนังสือของลอนดาเบิร์นนะคะ แล้วก็พี่ญาญ่าก็ไปทำตามเขานะคะ แล้วพี่ญาญ่าก็เรียนกับครูบาอาจารย์แล้วก็ไปทำตามนะ แล้วก็คือวิธีที่เราทำก็คือส่งความรักค่ะทุกคน ความรักสามารถที่จะส่งให้ใครก็ได้นะคะ เราส่งคลื่นความรักก็คือเรานั่งสมาธิแล้วเราก็ ส่งคลื่นความรักความปรารถนาดีออกไปนะคะ คนที่เราจะส่งคลื่นนี้ออกไปนะทุกคืน คนคนนั้นจะต้อง ได้มาคุยกับเรานะคะ ได้คุยกับเราแล้วเจอกันได้สัมผัสกันนะคะ ได้คุยกันมันจะไวมากค่ะทุกคนค่ะนะคะ ก็คือเราส่งความปรารถนาดีออกไป แผ่เมตตาจากหัวใจเราจริงๆ ให้กับคนคนนั้นทุกคืน แผ่เมตตาแล้วก็ส่งความรักแล้วก็ปรารถนาให้เขาสุขภาพดีแข็งแรงให้เขามีความสุขคือทำทุกอย่างที่เราแผ่เมตตานะคะให้อภัยออกไปคือให้อภัยส่งความรักคือให้เรานะคะนั่งนะคะนั่งเหมือนกับว่านั่งเหมือนกับนั่งสมาธินี่แหละแล้วก็เปิดเพลงแคนนอนนะคะเปิดเพลงแคนนอนแล้วก็ส่งนะนึกถึงคนที่เราต้องการจะส่งหาเขานะเห็นหน้าเขาแล้วก็นึกถึงนะคะแล้วก็ส่งความรักความปรารถนาดีออกไปส่งคลื่นแห่งความเมตตาออกไปส่งคลื่นแห่งการให้อภัยออกไปแล้วก็ส่งคลื่นความรักส่งคลื่นให้เขาสุขภาพแข็งแรงให้เขามีความสุขทำแบบนี้ทุกคืนทุกคืนเชื่อไหมว่าไม่ถึงอาทิตย์หนึ่ง ไม่ถึงอาทิตย์กับทุกคนค่ะลูกค้าคนนี้กลับมาลูกค้าคนนี้กลับมาแล้วก็มาขอโทษแล้วก็มาขอโทษพี่ญาญ่านะเขามาขอโทษที่พูดไม่ดีด้วยนะคะแล้วก็พี่ญาญ่าก็กอดเขานะคะก็กอดเขาก็คือให้อภัยบอกฉันเข้าใจไม่เป็นไรนะเข้าใจก็คือให้อภัยนะนี่คือมันสามารถส่งต่อแบบนี้มันสามารถคลื่นที่เราส่งออกไปมันสามารถที่จะดึงคนที่เรารักกลับคืนมาอย่างเช่นสามีของเรานะอ้าวเขาไปมีคนใหม่แบบนี้นะคะเราคือเรารักเขามากๆเราอยากให้เขากลับมาเงี้ยเราจะต้องส่งคลื่นนะก็คือนึกถึงหน้าเขาทุกคืน แล้วก็ส่งคลื่นความปรารถนาดีการให้อภัยความรักต้องออกจากหัวใจเราจริงๆทำทุกคืนแล้วก็ทำจนเราหัวใจปิติหัวใจพองโตนะคะเปิดเพลงแคนนอนไปด้วยแล้วก็ส่งให้การให้อภัยออกไปพี่ญาญ่าขอเตือนก่อนนะว่าเราทำทุกคืนทุกคืนมันจะได้ผลจริงแต่ ถ้าคนคนนั้น ไม่ใช่คนที่ใช่เขาจะไม่กลับมาแต่ถ้าศีลเสมอกันเขาจะกลับมาหาเราหรือเขาจะให้อภัยเราหรือเขาจะรับคลื่นแห่งความสุขความปรารถนาดีเนี่ย ให้กับตัวเขาเองและเราจะเจอเขาหรือเขาจะกลับมาหรือบางคนไม่กลับมาแต่คลื่นที่เราส่งไปทุกคืนทุกคืนจะเป็นคลื่นพลังบุญที่ไปรวมกับคนที่เขาทำบุญที่คลื่นนี้เป็นคลื่นพลังงานแห่งความดีพลังงานแห่งความสุขการเมตตามันไปอยู่ตรงคลื่นนั้นและคลื่นนี้แหละจะดึงคนที่ใช่จะดึงคนที่ดีๆเข้ามาหาเราคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่เราปรารถนาว่าให้สามีเก่ากลับมาให้แฟนเก่ากลับมาแต่อาจจะไม่ใช่แต่จะเป็นคนใหม่นะอาจจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าคนเดิมนะคะที่ดีกว่าคนเดิมทุกอย่างเพราะศีลเสมอมันถึงได้เจอกันแต่ถ้าคนคนนั้นเราปรารถนาดีเราส่งคลื่นนี้ทุกคืนทุกคืนตามที่พี่ญาญ่าแนะนำออกไปแล้วนะคะเขาไม่กลับมาแต่เราได้เจอคนใหม่แสดงว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่จะมาเคียงข้างเราไม่ใช่คู่ครองของเรานะไม่ใช่เพื่อนที่รักของเราหรือ คนที่เราส่งให้อภัยออกไปนะถ้าเขาไม่เอาเงินมาคืนเราถ้าเขายืมเงินเราแล้วไม่เอาเงินมาคืนเราเราอาจจะได้เจอโชคฟุกโชคลาภหรือเราอาจจะได้เจอเงินก้อนโตจากที่อื่นมานะเราก็รับได้แต่นะไม่ใช่ว่าคนที่เราส่งขึ้นออกไปเขาจะกลับมาถ้าศีลไม่เสมอหรือถ้าจิตของเขาต่ำมากจริงๆเขาจะไม่ได้เจอกับเราเพราะสิ่งที่เราส่งออกทุกคืนมันเป็นคลื่นที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะให้เราเข้าใจตรงนี้ ถ้าเราปรารถนาใครที่จะกลับมาหาเราให้เราส่งคลื่นนะแห่งความเมตตาเปิดเพลงแคนนอนนะแล้วก็นั่งนะนั่งแล้วก็นึกถึงคนที่เราต้องการให้เขากลับมานะนั่งแล้วก็นึกถึงคนที่เราต้องการให้เขากลับมา หรือคนที่ยืมเงินเราไปแล้วต้องการให้เขาเอามาคืน หรือเพื่อนที่ทะเลาะกันอยากให้เขากลับมาคืนดีกับเรา หรือคนที่เรารักนะคะ อยากให้เขากลับมา แต่ถ้าคนคนนั้นศีลไม่เสมอกันกับเราเขาจะไม่กลับมา เราอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่า หรือเราอาจจะได้เจอโชคพุกโชคลาภที่หลั่งไหลเข้ามา เพราะเราส่งคลื่นนี้ไป มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ไม่เชื่อก็ลองทำดู ลองทำดูนะคะ เพราะพี่ญาญ่าเจอกับตัวเองมาแล้วนะคะ แล้วมันก็ได้ผลจริงนะคะ กับคนที่ญาติพี่น้องเหมือนกัน ถ้าเราทะเลาะกันกับญาติพี่น้องนะคะ เราปรารถนาที่จะคืนดีกัน เราก็ส่งคลื่นนี้นะคะ ส่งคลื่นแผ่ความเมตตาแผ่ไปให้กับเขานะทุกคืนทุกคืนไม่ต้องถามว่าวันไหนจะได้นะคะคือเราปล่อยคลื่นนี้ออกไปทุกคืน โดยที่ไม่หวังว่าเขาจะกลับมาหรือคือให้ปล่อยวางอะ ทำแล้วก็ปล่อยวางมีความสุขก็เหมือนกับเราได้แผ่เมตตาให้กับ ทุกสรรพสิ่งอ่ะนั่นแหละทำแบบนี้เหมือนเราไปทำบุญ แล้วเราปรารถนาให้คนนั้นมีความสุขให้คนนี้ปรารถนา ให้คนนี้สุขภาพแข็งแรง ให้เราปรารถนาแบบนั้นออกมาจากหัวใจเราจริงๆนะทำต่อเนื่องทุกคืนทุกคืนแล้วนะคะ บอกเลยไม่เกิน7วัน เราจะเจอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราจริง ๆ อันนี้พี่ญาญ่าฟันธงเลยว่าเจอจริง ๆ เพราะตัวเองก็ประสบได้เจอมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะเป็นครั้งแรกที่กลับมาไลฟ์อีกครั้งนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนวันนี้นะคะพี่ญาญ่าก็ลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วันหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องแมว